59 สาขาทั่วโลก
แน่นอนพอคุณเริ่มขยายคุณต้องคงคุณภาพคงรสชาติ
ครับ
คุมต้นทุน
ครับ
ครัวกลางเนี่ยถึงจะต้องมีห้อง Master Chef ไว้ train เด็ก ต้องบอกเลยนะว่าการแกะสลักผักเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่แท้จริง เพราะว่าอะไรไม่มีประเทศไหนที่แกะสลักผักและทานอาหาร เราไม่ตั้งใจทำให้ฝรั่งทาน เราตั้งใจทำให้คนไทยทาน รสชาติอาหารเราเป็นรสชาติสำหรับคนไทย ต่างชาติมาเที่ยวมาทานที่ร้านเราและชอบรสชาติของเรา เรา proud to be Thai เราภูมิใจมากที่เราเป็นคนไทย